รถอีกคันหนึ่ง ใจเย็นๆใจเย็นๆ สาธุ สาธุครับ อ่าทีนี้เราเข้าไปเดินหน้าเลย
ก็มาอีกก็มี ก็มาอีก
อิติปิโสภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังสุขโตโรกวิทุ อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันเทติโก อาการิโกเอหิปัสสินิอา ปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชริการณิโย อนุตตรังปุญญะภะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะติรณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติ
พ่อแม่ครูบาอาจารย์
ขอแม่ครูบาอาจารย์
บารมี
บารมี
ครูบาอริยเจ้า
ครูบาอริยเจ้า
อริยจิตโต
อริยจิตโต
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
มีความสุข
มีความสุข
ความเจริญ
มีความเจริญ
สุขกายสุขใจ
สุขกายสุขใจ
ขอให้ครอบครัว
ขอให้ครอบครัว
พี่น้อง
และพี่น้อง
ลูกหลาน
ลูกหลาน
ธุรกิจการงาน
ธุรกิจการงาน
ให้เจริญรุ่งเรือง
ให้เจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรืองทางโลก
เจริญรุ่งเรืองทางโลก
ทางธรรม
ทางธรรม
ไปพร้อมกันด้วยเถิด
ไปพร้อมกันด้วยเถิด
อาตมาภาพก็ได้เดินทางมาถึงที่จุดหมายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ได้ทำตามที่สิ่งที่ตั้งจิตอธิษฐานว่าเดินจากนครศรีธรรมราช มาถึงจังหวัดเชียงราย ก็เพื่อที่จะตั้งใจมากราบครูบา วันนี้ทำสำเร็จแล้ว แล้วก็ได้ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ครูบา ก็อยากให้ครูบามีอะไรก็สั่งสอนได้นะครับผมฝากเป็นลูกเป็นหลาน
เป็นลูกเป็นหลานเด้อโชคดีโชคดี
อ่า
เนอะไปทางโน้นก็จะไม่ลำบากแล้วเนี่ยเนาะ
ครับ อันนี้ก็เลยมีจิตศรัทธาเห็นครูบาได้ช่วยเหลือสังคม ก็ติดตามดูคลิปของท่านตลอด แล้วก็ได้ ได้เห็นอย่างนั้นก็เลย มีสายบุญคณะสายญาติธรรมจากที่เป็นลูกศิษย์ลูกหา ที่มีจิตศรัทธาก็เลยถวายปัจจัย แต่นี้พอถวายปัจจัยพระอาจารย์ก็เลยอยากจะเอามาร่วมบุญ ร่วมในใบบุญของครูบาอริยชาติก็เลยร่วมบุญไป เก้าหมื่น เก้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ชีวิตจะได้ก้าวหน้าอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ
สาธุ สาธุ อนุโมทามิ